เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
ทหารผ่านศึกเป็นผู้ที่ได้ทำหน้าที่สำคัญในการปกป้องอธิปไตยและรักษาความมั่นคงของชาติบ้านเมือง มีผลงานแห่งความองอาจกล้าหาญที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้นับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามในสมรภูมิใด เหล่าทหารผ่านศึกทุกท่านไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยหวั่นเกรงต่ออริราชศัตรู ประเทศของเราจึงมีวีรบุรุษจากศึกสงครามเกิดขึ้นมากมาย ดังเช่นร้อยเอกลิเลิศศิลป์เป็นทหารผ่านศึกที่มีความชำนาญในการรบ ปฏิบัติราชการสนามป้องกันประเทศมาแล้วหลายครั้ง และมีบุตรชายคือพันโทประดิษฐ์เลิศศิลป์เป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการ อดีตเข้ารับข้าราชการณศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี ได้ร่วมสมรภูมิพอกช็อปผลัดที่สาม ซึ่งเป็นยุทธการทหารราบที่เกี่ยวข้องกับสงครามเกาหลีในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม อันเป็นการต่อสู้ในขณะที่กองบัญชาการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และจีนกับเกาหลีเหนือ ต่อมาพันโทประดิษฐ์เลิศศิลป์ได้เข้าร่วมในสงครามเกาหลี ส่งผลให้ประเทศไทยมีเสรีประชาธิปไตยได้ประจักษ์ถึงวีรกรรมของทหารไทย นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมในสมรภูมิสงครามเวียดนามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ทำให้นานาประเทศได้ประจักษ์ในความสามารถของทหารไทย และยับยั้งสกัดกั้นมิให้ฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาสนำกำลังทหารมารุกรานไทย ในโอกาสนี้พันโทประดิษฐ์เลิศศิลป์ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติทูตสันติภาพจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลี ผู้ซึ่งเสียสละร่วมรบในสงครามเกาหลีระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยครับ
พ่อเป็นทหารรับราชการ สุดท้ายอยู่ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ลพบุรี แล้วพ่อก็เล่าว่าพ่อ ผ่านสงครามมาสามสงครามแล้วค่ะ มีสงครามกบฏแมนฮัตตัน สงครามเกาหลี สงครามที่เวียดนามค่ะ ทั้งสามสงครามเนี่ยพ่อเล่าลำบากคิดถึงบ้าน คิดถึงประเทศไทย คิดถึงครอบครัวอย่างไรบ้าง เล่าเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ได้ฟังนะคะ
พันโทประดิษฐ์เลิศศิลป์วีรบุรุษท่านนี้คือตัวแทนแห่งความกล้าหาญและเสียสละอย่างแท้จริง เพราะต้องเอาชีวิตเข้าแลก และรู้ตัวเองดีว่าเมื่อออกสู่สนามรบแล้ว อาจจะได้รับบาดเจ็บ เสียชีวิต หรือพิการทุพพลภาพได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความหวั่นเกรงแต่อย่างใด และในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันที่ระลึกทหารผ่านศึกในทุกสงคราม องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีเดินขบวนพาเหรดทหารผ่านศึกใน หก กรณีสงคราม และขบวนพาเหรดนักรบนิรนาม สามสามสาม และพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คุณปณิธานเลิศศิลป์ได้เข้าร่วมคารวะดวงวิญญาณทหารกล้า พร้อมกับผู้แทนจากส่วนราชการ หน่วยงาน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สมาคม มูลนิธิ และทหารผ่านศึกนอกประจำการ กรณีสงครามต่างๆ เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญ รวมทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย
ทั้งสามสงครามเนี่ยพ่อเล่าประสบการณ์ต่างๆให้ฟังว่าในระหว่างที่พ่ออยู่ในเกาหลีอ่ะต้องออกไปในสนาม ไปขึ้นพ็อกช็อปต้องไปลาดตระเวนต้องไปช่วยกันเก็บทหารที่เสียชีวิตน่ะกลับมายังหน่วยของตนเองไปในช่วงที่ อากาศหนาวมากต้องอดทนมากๆเลยเรามีความภูมิใจนะเวลาเนี้ยที่พ่อ ไป ในสงครามครั้งนั้นน่ะเราก็อยากถ่ายทอดให้กับ ทุกๆคนให้รู้จักรักชาติควรจะมีความภูมิใจและมีความรับผิดชอบ ที่จะทำให้ ประเทศไทยและสังคมน่ะอยู่ได้ด้วยดีแล้วก็มีความตั้งใจว่าวันนี้ จะพาจิตวิญญาณของพ่อที่พี่คิดว่าพ่อยังอยู่กับพวกเราอ่ะ ให้มาที่อนุสาวรีย์นะคะ